สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูพันธุ์ ตุลากันนะคะ วันนี้อยู่ที่ชัยภูมินะคะ ก็ตอนเช้าก็ให้อาหารน้องแมวค่ะ นี่ค่ะ ให้อาหารน้องแมว แต่กินไม่ค่อยดีค่ะ กินสงสัยกินพวกหัวอาหาร กินหัวอาหารมากกว่า ข้าวสวยกับไออาหารเปียกคลุกอาหารเปียกไม่ค่อยกินแล้วค่ะ สงสัยน้องแมวจะเบื่อค่ะพี่น้อง เบื่อ แล้วก็ชอบวิ่งเล่นมากกว่า อากาศหนาวๆค่ะชัยภูมิอากาศหนาว เพราะว่าอยู่ติดกับชัยภูมิบ้านครูพันธุ์อยู่ใกล้เขาด้วยค่ะ อยู่ใกล้ภูแลนคา เล่นอะไรลูก นี่ค่ะ เช้าๆเขาก็จะมานอนตากแดด นอนผึ่งแดด เป็นไงลูก โอเคไหมครับ มีความสุขค่ะพี่น้องเบิ้งมีความสุข ตามภาษา ใครใครนอนก็นอนว้ายลูกแม่ทำไมหนูน่ารักจังเลยล่ะลูกหืมอะปึกกระตุยอะตุกกระตุยอะตุกกระดิกระตุกกระดิเด้อโอ้ยเบิ้งพี่น้องงามงามน่ารักน่าเอ็นดูจังเลยน่ารักน่าเอ็นดูจังเลยให้แม่ถ่ายรูปหน่อยจึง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 อ้ายน่ารักจังเลย ชื่ออะไรเนี่ยฮะชื่ออะไรเอาชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรลูก สวยงามตามท้องเรื่องค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ทำอะไรกันทำอะไรกันครับ น้องหมีกับน้องเสือทำอะไรกันครับ สวัสดี FC ก่อนลูกสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม สวัสดีครับ น้องแมวจะมาตากแดดค่ะพี่น้องแดดเข้าทางหน้าต่าง เป็นไงลูกหืมเขาก็จะวิ่งเล่นตามอัธยาศัยค่ะ ชอบวิ่ง เป็นไงลูก ทองเทา ทองเทานี่ก็จะเป็นแม่ค่ะ ตอนนี้มารวมตัวกันแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูพันธุ์ ตุลากันนะคะ ก็เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะครูพันธุ์ ตุลากันก็นำเสนอในเรื่องของเทคนิคการสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นของคุณพ่อง่ามชมชื่น แล้วก็วิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงของครอบครัวครูพันธุ์ ตุลากันนะคะ แล้วก็ เพิ่มเติมมาอีกเรื่องหนึ่งก็คือวิถีชีวิตของน้องแมวนะคะ น้องแมวครูพันธุ์เลี้ยงแมว7ตัวค่ะ ก็ถ่ายทอดให้เห็นถึงในเรื่องของความรักความเมตตา กรุณาต่อสัตว์นะคะ เพราะว่าเขาก็ มีชีวิตที่อยู่ร่วมกับเรานะ ก็นำเสนอให้กับ FC ได้ดูสำหรับท่านที่ชอบน้องแมวนะคะ ท่านที่ชอบน้องแมว เพื่อความบันเทิงเพลิดเพลินเจริญหูเจริญตานะคะ พักผ่อนหย่อนใจ หลังจากที่ทำงานมาเหน็ดเหนื่อยนะคะ มาทั้งวันก็มาดูน้องแมวน่ารักน่ารักนะก็จะหายเหนื่อยหายเพลียด้วยนะคะ ก็ต้องขอบคุณผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านเลยนะคะ ที่ให้เกียรติเข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องภูมิพันธุ์ ตุลากันนะคะ ภูมิพันธุ์ ตุลากันก็จะสร้างสรรค์พัฒนาคลิปให้เกิดประโยชน์ต่อ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาให้เกิดกับบุคคลทั่วไปนะคะ ทุกอาชีพนะคะที่เป็นอาชีพสุจริตครูพันธุ์ถือว่าท่านเป็น ประกอบอาชีพที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีทุกท่านเลยนะคะ ก็ครูพันธุ์ เคารพยิ่งเลยนะคะ ที่ท่านได้เข้ามาให้เกียรติถือว่าท่านให้เกียรติกับครูพันธุ์นะคะ ให้เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับครูพันธุ์ ตุลากันนะคะ ครูพันธุ์ ตุลากันก็จะถ่ายทอดในเรื่องของ จะขออนุญาตถ่ายทอดเป็น2ภาษานะคะ ช่องนี้เป็นในเรื่องของการใช้ภาษาไทยเพื่อส่งเสริมความเป็นไทยนะคะ รักความเป็นไทยใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือสืบสานภาษาถิ่น นะภูมิปัญญาท้องถิ่นสืบสานภาษาถิ่นคือรักถิ่นแผ่นดินเกิดนะคะ เพราะว่าพี่พ่อแม่พี่น้องที่เพ้นไปทำงานต่างจังหวัด ต่างบ้านต่างเมืองเพ้นก็อยากฟังนะคะ อยากฟัง ภาษาบ้านๆเขานะคะ เพิ่นว่าเพิ่นฟังแล้วเพิ่นก็สบายใจ คลายความคิดถึงบ้านนะครูพันธุ์ก็จัดให้เด้อค่ะเด้อจัดให้แล้ว แล้วก็ขอบคุณขออภัย FC ที่ฟังภาษาถิ่นบ่ค่อยรู้เรื่องกับครูพันธุ์ขออภัยหลายๆนะคะ ก็คนละเครื่องนะคะเนาะจัดภาษาไทยแล้วก็ภาษาถิ่นพร้อม เพื่อให้ FC มีความสุข นะที่เข้ามาดูช่องโคมพันธุ์ ตุลากันนะคะ หยุดค่ะหยุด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 ไม่เอาไม่เอาดำ ดำไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่กัดเพื่อน ดำ ดื้อนะหนูนะ เจ้าดำจะชอบรังแกเพื่อน ทำแรง ทองกวาวสู้เขาไม่ได้หรอกลูกหนูไม่ต้องไปเล่นกับเจ้าดำเลยเจ้าดำเล่นแรงนะคะไปลูกปะโอ้ปะปะปะ มาหาแม่มาลูกมา โอ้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  มาอยู่กับแม่ดีกว่า เจ้าดำเล่นแรง เจ้าดำเล่นแรงมาอยู่กับแม่ดีกว่า หยอกกันเบาๆนะลูก เล่นแรงเหลือเกินอ่ะ อยู่นี่ลูก หยอกไปหยอกมาแล้วก็ ทำกันแรงๆ <laughs> โอ้โอ้โอ้เจ็บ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 ลูกเจ็บเจ็บแม่เจ็บแม่เจ็บ หนูก็ทำแรงเหมือนกันนะเนี่ย เจ้าดำเขาก็โมโหสิลูกหนูจะทำแรงนะลูกนะเล่นกันเบาๆนะลูกแม่ นะครับเล่นกันเบาๆเล่นกันเบาๆเจ้าดำยิ่ง ทำแรงอยู่อันนี้ใครเนี่ยนอนลงซิใครเนี่ยใครเนี่ยร้องแง่แง่แง่แต่เช้าเลยอยากออก ใครเนี่ยร้องแง่แง่แต่เช้าเลย ใครร้องแง่แง่แต่เช้าเลยเนี่ยใคร ใครใครใคร เจ้าหมีทองค่ะพี่น้อง หมีทองดื้อมาก อันนี้ทำอะไรกันสามตัวนี่ดู หยอกกันเบาๆนะครับ ไม่เอานะเล่นกันแรงไม่เอานะ เล่นกันเบาๆนะลูกนะ นะลูกแม่นะนะลูกแม่นะ เล่นกันเบาๆนะครับเล่นกันเบาๆนะลูกแม่ นี่ค่ะสามโต๊ะมาตากแดดค่ะพี่น้อง นั่นเห็นไหม เห็นไหม พอแล้วลูกพอแล้ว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  ไม่เอาไม่เอาแม่ไม่ให้ทะเลาะกัน แม่ไม่ให้หยอกกันแรง <laughs> เขาเล่นกันค่ะฝึกทักษะการต่อสู้ เล่นกันเบาๆนะลูกนะ ดูดูดู ตามภาษาค่ะพี่น้อง ฝึกทักษะการต่อสู้เล็กๆน้อยๆอย่าหยอกกันแรงนะลูกมันจะเจ็บ หนูต้อง เล่นด้วยกันอย่างมีความสุขนะลูก ใครหยอกเพื่อนแรงนี่แม่ตีเลยนะ หยุด ไม่เอาไม่เอาทองเทาลูก ไปลูกไปโอ้ ไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอาทองเทาทองเทาทองเทา <laughs> หมี เจ้าหมี <laughs> หมีพอแล้วลูก หมี เอาหยุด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  เฮ้ย <laughs> แกล้งแม่นะหนูอะ ไปกัดก้นแม่ทำไมลูก หมี แม่ตีเลย แม่ตีเลย ไปกัดก้นแม่ทำไม นะ ไปกัดก้นแม่ไม่ได้นะลูกนะ กัดก้นแม่ไม่ได้ครับ ไปแกล้งแม่ทำไมลูกแม่เรานะ หนูอะเล่นพิเรน <laughs> ขออภัยพี่น้องนะคะเด้อ <laughs> โอ้ย ไปแกล้งแม่ทำไม ไม่เอาลูกไม่เอาเล่นเล่นอยู่ในขอบเขตลูก แม่เขาก็รำคาญลูก ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่ให้เกียรติเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ ตามภาษาน้องแมวค่ะพี่น้อง <laughs> เจ้าดำก็จะเกเร ก็จะกวนไป <laughs> ทุกคนเลยนะคะ เจ้าไอ้ตัวเล็กนะคะเป็นน้องคนสุดท้อง แต่ว่าดื้อ <laughs> ดื้อ ตามภาษาเขาแหละ แต่ไม่มีอะไรหรอก ก็ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่ให้เกียรติเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ